สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านก็อยู่กับรายการนี้มิสเตอร์เกมมี่แล้วก็เกมที่กำลังรับชมมันก็คือ Minecraft นั่นเองอะวันนี้เราก็อันนี้หลังจากที่เรา live stream กันไปนะก็จะเป็นนี่เลย เอ้ยไก่ออกมาข้างนอกเอ้ย โอ้ยเสียงดังว่ะ กู ประมาณนี้พอโอเค แล้วก็ ที่เรา live stream ไปใช่ไหม มันจะเป็นคลิปออกมา save ให้เราใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่ save ให้เราเว้ยเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปกดไอ้นี้เวลาเรา live stream อะ แล้ววันนี้ก็จะไปตะลุย dungeon ซึ่งเราต้องจำที่ตั้งฐานบ้านเราให้ได้ต้นไม้มันมาขึ้นมาตรงนี้ละ แป๊บนึงนะท่านผู้ชมขอเคลียร์ก่อน เคลียร์เอา ต้องมาทางนั้นเหรอวะ อันนี้เราทำรั้วไว้เนื่องจากตอนที่เรา live stream เขาบอกว่า พี่ต้องเอารั้วมาครับทำไมพี่ไม่พี่อะไรวะ ครับไม้แปรรูปแล้วเอามาทำเป็นรั้วโอเคแล้วก็โอเคจัดไป อันนี้เราต้อง เราก็ไม่ได้เล่นแบบมันเช่นเคย ซึ่งเราไปตะลุย dungeon เราต้องหา dungeon ไปให้ได้ ซึ่งตอนนี้พวกแร่ทองอะไรเราไม่มีละ ตอนนี้รู้สึกอยากไปประตูมังกร อยากหาอะไรมาครับเป็นประตูมังกรแล้วก็ไปตะลุยมังกรกัน ซึ่งโอ้โห part มันต้องยาวอีกยาวไกลเฮ้ยเจอไก่ท่านผู้ชม ไอไก่ในร้านนั้นต้องไปลากแต่ ต้องมาลากแต่ฝั่งนู้นมา ขอไปเก็บชีวิตก่อน โอเคข้าวโตยังเอ่ย ข้าวยังไม่โตนะดูได้ ไก่ออกมาอีกแล้ว นี่ไหนโตยัง เฮ้ย โอ้ my god อ้าวเอาไปหมดแล้ว อย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็ จะดึงมาอย่างนี้เป็นประจำ ทำเล็กไปด้วย ปับปับปับเจ็ดอันพอ โอเค part นี้ก็จะไปตะลุย dungeon อย่างเดียวเลย ตายก็ไม่กลัว save ให้ที่บ้าน อันนี้เป็นฟักทองมันจะโตให้ ขุดให้ แต่ความจริงมันไม่ต้องขุดนะฟักทองมันจะโตแล้วมันก็ไอ้นี่ขึ้นมาให้เป็นอย่างนี้เอง เก็บโอ้โหจะ เดี๋ยวครับไปขนมปังดีกว่า ไม้นี่เราจำเป็นมาก เก็บเซ็ตไปแค่นี้พอ ไหนว่าไก่อยู่ไหน เฮ้ยแอปเปิ้ล กูจะเก็บแอปเปิ้ล กระปากกระปากกระปาก เจ้าไก่น้อยเจ้าเห็นอะไรในมือฉัน เจ้าจงเดินตามมา เดินตามมา โอเคเดินตามมา เดินตามเดินมาสิ ฝากไว้ เดินตามมา ไก่ตัวนี้ต้องพิเศษ อ่ะมึงไม่เดินตามกูใช่ไหม โอ้ my god ท่านผู้ชมได้มาแล้ว โอเค dungeon ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้น่าจะเป็น dungeon ได้ ว่าไม่ได้ละ โอ้ทำไมมันไม่มี dungeon เลยวะ ลองขอดูได้เหรอเจอ ไม่มี ไปขุดที่บ้านเอาเองเขาเลยขุดดินเอา ขุดดินแล้วก็ยาวไปเรื่อยๆ ลืมเปิดแบบมี monster easy ก็พอแล้วระดับนี้ ซึ่งกูยังอ่อนหัดในเรื่องการเล่น Minecraft นะไก่มันชอบออกมา กูจะเอาขุดตรงไหนดีตรงนั้นดีกว่ากำลังดี อ้อหิวแล้ว ไม่ได้เอาที่ขุดดินมาให้ตายสิโรบิน เก็บไป เก็บไปเลยไม่จำเป็นละ แอปเปิลเราเก็บไว้นะ เนื้อไม่พอแน่ต้องเอาออกมาย่างอีกอะ เพราะว่าเราจะลุย dungeon อาหารเก็บไว้ตรงนี้ก่อน โอเค ยังเราค่อยกลับมาเอาใหม่นะ ลืมที่คราฟลืมคราฟ แต่ฉันกลับว่าไม่ไหวนะ อ่ะเราจะขุดตรงนี้ ซึ่ง อันนี้ต้องใช้ดวงล้วนๆ เฮ้ยทำไมเราไม่ไปตะลุยฝั่งนู้นวะเรามาฝั่งนี้ก็ทำไม จะมืดแล้วเรารอตอนเช้าดีกว่า เอาไปเลย นี่โหเราจะหาแถวนี้ โอ้ยเราไอติมแม่งมาขายแล้วตอนนี้วะ กูไม่คิดว่าเอาเฮีย ไม่เป็นไร ขออภัยในที่ถ้าเกิดมีคำหยาบ อุ้ย ไก่โอ้โหตรงนี้เฮ้ยเมื่อกี้เห็นตัวอะไรวะ หมู โอ้โหบ้านกู มันมีหมูอะ เอาหมูมาอยู่ในคอกวัวแป๊บ ฝนก็ตก ฟ้าก็ร้อง เฮ้ยจุ๊บ กูเป็นทาซาแล้วตอนนี้ อาคือเพนยาน อ้อยกูจีบาบา คือว่าท่านผู้ชมทำไมกูถึงเล่นกลับบ้าน ก็เพราะว่าฝนแม่งตกกูนอนแป๊บ แล้วเราก็จะไปล่าหมูกัน โอ้ยเยอะเกินนะเลย เอาไปให้ไก่กระต๊ากกระต๊ากกินแป๊บ ไก่จ๋าได้ยินไม่ว่าเสียงใคร เหมือนเสียงเราร้องไห้กูร้องถูกป่ะไม่รู้ แม่สนใจกูหน่อย งำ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 โอเคนะผู้ชมเราเดินทางมาถึงดันเจียนละ จะได้กลับบ้านวะน่ะ รับละมาตอนนี้ อุ้ย มืดชิบหาย อุ้ยมีสองทาง ไปทางนี้ก่อน ทางตันเฮ้ย ไม่ตันท่านผู้ชม Creeper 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 สคริปสองตัวสองตัวมันมาสองตัวมันมาสองตัว ตายหนึ่ง ตายหมดเลย โอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วท่านผู้ชม เกือบโอเคไปต่อ อือหือ รวยรวย ก็ยังหรอกนะแค่นี้ก็ถือว่า ยังนิดเดียวอยู่ โอเค ปักไม่มี กันเจียนใหญ่ว่ะเคทางตันละ ได้ยินเสียงแมงมุมนะกู ทางนี้กูคือกูไปแล้ว ซอมบี้ มีซอมบี้อยู่ข้างหน้าเรา กี่ตัวก็ไม่รู้ พังละ No fucking dead ซอมบี้ เฮ้ยมึงมากูยกกูไม่กลัวอุ้ย เป็นไงสัตว์ เป็นยังไงหนู มีตัวอะไรวะ กูได้ยินเสียงซอมบี้ กูได้ยินเสียงซอมบี้ ขุดไป โอเค จุ๊บ บ้านกูขาดแคลนทาน อู้ทานอุ้ยกูเพ้อ พอกปักไว้โอเค ซึ่งดันเจียนนี้ ใหญ่มากๆ เฮ้ยตะกี้ สเคปเปอร์ สคีปเหรอ มึงอะไรมึงจะทำไมสัตว์จะระเบิดเหรอ มึงจะระเบิดเหรอ มึงเจ๋งเหรอสัตว์ ว้ายหมดละ เคดันเจียนนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้ว คือครูขออุ๊ยไปก่อนละ ไปละ ไม่เหลือรับชมในจังหวะนี้ ใครทักเฟซมา เอ้ยหาทางกลับบ้านอยู่ไหนวะ อ๋อทางกลับบ้านกูไปทางนู้น จำได้กูจำทางกลับบ้านได้ กระตากกระตาก โอเคแถวนี้ ไก่ยมมอก เยอะมากมาก Very thank you โอเคเจอบ้านแล้ว ครูมาเข้าใจครูมาเข้าใจ ดันเจียนนิดเดียวเอง เราจะพักก่อนโอเคท่านผู้ชมเรากลับมาที่บ้านเรามาโอ้โห ไอรอน22 อันทานเพิ่ม โอเคณตอนนี้กูเก็บก่อน เฮ้ยเนื้อซอมบี้เอามาทำไมน่ะ เอาไปใส่กล่องไม่จำเป็นกันตะได้ เก็บไป โอเคท่านผู้ชมเรามีกระดูกแล้วเราก็ทำเป็นผงกระดูกได้3 อันเย้เท่ โบนได้3 อัน ซึ่ง เราต้องไปตะลุยกันอีก โอ้โห FPS เมื่อกี้กู เอาละเอาละ จะคาบที่ขุดด้วย สวามคาบก่อนเลยดีกว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเค Stick of Truth ถุย นี่ เย้ได้มาแล้วท่านผู้ชมเรามาดู achievement โอ๊ย เก็บมา เอามาดู achievement กันดีกว่าว่า อันนี้เรา เค้กทำแล้ว เออใช่เราทำเค้กได้ เอามาทำไมวะเนี่ยถังน้ำกู แป๊บนะท่านผู้ชมเราขอไปขยายฟาร์ม โอ้ซีไม่แค่นี้เอง ต้องมีเมล็ดซีด เทน้ำก่อน โอเค ปล่อยน้ำไปตักนมวัวกัน ตันตะเดนตะเดน ตันตะเดนตะเดนถึง ถึงถึงโอเค เรามาคาบเค้กกันเอ้ยอันนี้เป็นน้ำอยู่เลย กูมั่นใจว่าเมื่อกี้กูตักนมมา อ๋อ โอเคการที่จะคราฟ เราต้องมีให้ครบนะ ไม่ใช่แค่เรายังไม่มี ต้องมีชูการ์ yes be ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ แต่มันก็วางปุ๊บ ใช่เปล่าไม่รู้นะ เหมือนจะมั่ว เฮ้ย เอามั่วเข้าไปยาละคราวนี้กู ใช้น้ำตาล3 อันเหรอ มันทำยังไง อ้าว ข้าว ว้ากูทำเค้กไม่เป็น โอเคเดี๋ยวเราค่อยทำ โอ๊ยเอาเก็บก่อน เก็บทั้งหมดเลยท่านผู้ชม โอ้ยจะพังมาแล้ว เร็วๆดิก็ต้องไปตลุยกันเจ้าชมเนื่องจากเราเผาอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็อุ๊ย หิวอาหาร เราก็ต้องการกิน เราอยากได้อยากครับโกเลมแต่เนื่องจาก มันไม่พอ มันไม่พอไม่เชื่อจะลองดูได้ โกเลม มันใช้เยอะมาก เนี่ยมันไม่พอ ซึ่งอันนี้ได้แค่2บล็อกเองกดเข้าไปทีกูงานหยาบเลยนะ เนี่ยมันไม่พอท่านผู้ชมมันหมด เราต้องไป คราฟเพิ่มเอ้ย หามาเพิ่มนะ ซึ่งเราต้องเปลี่ยนดันเจียนแล้วล่ะ งั้น เราจะทำมัน EP หน้า EP นี้ขอบายก่อน ให้ยังก่อน เราก็ รำคาญไก่มากเลย อ่ะเนื่องจากตอนที่เราไปพักกันมาเนี่ยเราจะทำบ้านเราจะเพิ่มบ้านอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งบ้านชั้นเดียวเนี่ยมัน แคบอ่ะ ใช่บ้านชั้นเดียวแคบมาก จนจะอยู่ไม่ได้ งั้น เรามาต่อเติมบ้านชั้นบนกันก่อน นะ เราค่อยจากกัน โอเค เฮ้ยตรงนี้ กูลืมเอาขวานมา ขวานเอาเก็บผิดอัน ไปอยู่ตรงโน้น โอเค นอน บนไดด้วย ชุบ อันเดียวพอ โอเคท่านผู้ชมไปกันเลย อ๋อ โอ้ยอีไก่บ้ากูจะฆ่ามึงให้หมดเลย กูรำคาญไก่ สร้างเป็นรั้วด้วยเอ้ย ให้ยืดออกมาให้มันยืดออกมา เท่ากันปะวะเท่ากันละ เป็นรั้วหน้าบ้านจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ชวบ ตกลงไปนี่เจ็บเลยนะเนี่ย รู้สึกว่าสวนกูนี่มันไม่สวยเลย จึ๊บ ชวบโอเคเป็นอย่างนี้ลงไปเอา ลงไปครับแป๊บ จะพอไหมหนอ ชึบ8 อันนะฮะ อะไรนะ ครับมาตั้งนานได้8 อัน โอ้ยอีกกี่อันนะอีก2 อัน โอเค ไม่ได้ครับอย่างนี้ โอเคท่านผู้ชม แล้วก็ จะเป็นอะไรประมาณนี้ เนาะ โอเคบ้านเรา ท่าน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  ต้องให้พิเศษ โอ เคแล้วก็ ทำอีกชั้น จึ๊บจึ๊บอ่ะท่านผู้ชมแล้วก็ต่อเสร็จแล้วว้ายโอเคจะเป็น บ้านแนวแบบนี้นะโอเค เราก็ ต้องไป ครับรั้วมาอีกนะ โอเค ต่อดอนต่อดอนนอนนอน นอน โอเคเราก็จะตัดไปตอนที่เราทำท่านผู้ชมบ้านเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอุ้ยทอส นี่บ้านเราก็มี3ชั้นอันนี้เป็นชั้นดาดฟ้าไว้ ก็สังเกตการพวกซอมบี้อันนี้ก็เป็น อันนี้เราทำตั้งแต่ตอนที่เรา live stream มานั้นก็ป้อมปราการสุดจะเพี้ยนไม่มีหาหรือเพี้ยนได้เท่านี้ละ แล้วก็เป็นบ้าน อันนี้ชั้นที่2ก็ดูวิวเหมือนกัน นี่มันดูวิวระดับต่ำเนาะ โอเคแล้วก็ ลงมาชั้นล่างก็จะเป็นแบบนี้อันห้องนี้ท่านผู้ชมคงจะรู้ดีโอเคแล้วก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้แล้วเจอกัน EP หน้านะบ๊ายบาย